ถือว่าเป็นอีกดาบยอดฮิตที่คนเอาไปทำไฮไลท์กันเยอะมาก เฮ้ยโซยตัวเอาเฮ้ออ้าวเจอเรียบร้อยโอเคทำอะไรกูเนี่ยอ้าวปาบอลขัดปาบอลขัดแล้วก็ปึ๊บเรียบร้อยโอเคฮะเออเกิดอะไรขึ้นกับผม อ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อยโอเคตามไปยันบน
โอ้แม่ง นี่มัน speed wagon ลงตู้ emerald ก็ไม่มี เพชรก็ดันหมด ทำยังไงดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยวันไดทำไมนายไม่มาเติมร้าน Maru Shop ล่ะตอนนี้เขามีบริการกด game pass rate สิบแล้วนะเว้ยไม่ว่าจะเป็น emerald ใน All Star ผลปีศาจใน map King Legacy กับ Blox Fruits ก็เช่นกันนะหากสนใจลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปแล้วนะไปเติมกันได้เลยโอเคผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะผม Shiro Kung ผมจะเรียกว่าชิโร่ได้นะครับนะใครมือใหม่ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับนะฝากกดไลค์กดติดตามมาเยอะๆนะครับนะจะเป็นกำลังใจที่สำคัญกับผมมากๆขอบคุณทุกคนนะครับผมขอบคุณครับอ่าก็เดี๋ยววันนี้นะครับนะผมชิโร่คนมีคนเดิมนะครับนะจะมาเล่นดาบยอดฮิตนะครับนะเออก็ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับนะใครที่แบบเคยแบบว่าเลื่อน TikTok แบบปัดหน้าจอผ่านแบบคลิป Blox Fruits อะไรเงี้ยเออจะเห็นนะครับดาบบิ๊กมัมหรือดาบ Bloody Sword นะครับในการทำไฮไลท์นะครับนะเออถือว่าเป็นอีกดาบยอดฮิตที่คนเอาไปทำไฮไลท์กันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะสกิล X สกิล X เนี่ยคือจุดไฮไลท์สำคัญสำหรับดาบนี้เลยนะเป็นจุดเกิดของดาบนี้เลยก็คือสกิล X นะครับนะยิงอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูนะทุกคน ปึ้งเอาเชี่ยไม่โดนนะครับนะเออมันยิงยากนะครับก็คือส่วนใหญ่นะครับนะคนที่เขาแบบเอ่ออยากแบบว่าอยากแบบลงคลิปเท่ๆนะครับแล้วก็จะเอาไอ้เจ้าดาบเนี่ยเอาสกิล X เนี่ยไปยิงแบบแม่นๆนะมายิงแม่นๆให้แบบว่าเอ่อลง TikTok โชว์คนดูนะครับนะประมาณนี้ปุ๊บนี่นะครับนะซึ่งอย่างที่คนรับทราบกันดีนะครับนะไอ้เจ้าดาบ Bloody Sword หรือดาบบิ๊กมัมเนี่ยมันเป็นดาบที่ยิงสกิลค่อนข้างยากนะครับสกิล X อ่ะคือโดนยากมากๆนะครับเพราะว่าโดนยากอะไรไม่พอนะคือ hitbox มันแคบนะครับอ่ะผมยกตัวอย่างนะอ่ะถ้าเกิดสมมตินะยิงเนี่ยเฉียดแค่นั้นคือก็ไม่โดนแล้วนะครับแล้วคือแบบแค่เฉียดแบบเฉียดคอนิดเดียวอ่ะทุกคนมันไม่โดนแล้วนะเออคือแบบดาบเนี่ยข้อเสียคือโดนยากนะโดยเฉพาะสกิล X เนี่ยโดนยากมากๆนะครับคนก็เลยแบบว่าเอาไปทำไฮไลท์แบบเอาช็อตสวยๆอ่ะนะครับนะช็อตที่แบบยิงโดนสวยๆแบบอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับนะเอาไปลงนะครับผมนะเออประมาณนี้นะครับซึ่งผมบอกเลยว่าสกิล X เนี่ยยิงโดนยากนะครับขนาดแบบอยู่ใกล้ๆอ่ะผมเคยแบบอยู่ใกล้ๆเงี้ยแล้วยิงแบบมันยิงยิงไม่โดนเลยนะเพราะว่าแบบแค่แบบแค่เฉียดหัวหรือเฉียดแบบตัวไปแบบลำตัวไปนิดเดียวอ่ะมันก็ไม่ได้แล้วนะครับนะคือมันยากนะครับผมนะก็ช็อตสวยๆที่คนเอาลง TikTok คือแบบเออมันมันเท่นะผมมองว่าเออมันเท่นะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งดาบที่แบบคนเอาไปทำ TikTok เป็นไฮไลท์สำคัญแบบแบบเท่ๆอ่ะเยอะมากในการยิงอย่างเงี้ยเออนะครับแล้วยิงแล้วแบบใส่เอฟเฟกต์เนี้ยเออโหชอบมากนะครับนะคือมันเท่อะและก็เป็นอีกหนึ่งดาบที่แบบว่า คนไม่ค่อยเอาไป เอ่อล่าค่าหัวเยอะด้วยนะครับนะแต่ว่าเป็นดาบยอดฮิตที่เอาไว้ถ่าย TikTok เนี่ยค่อนข้างเยอะมากเนี่ยทุกคนดูดิเห็นไหมยิงเฉียดหัวนิดเดียวก็ไม่ได้ละนะครับนะ เออคืออย่างว่าแหละมันยิงยากนะครับนะเออก็ประมาณนี้ทุกคน ก็ผมก็ไม่ได้เล่นดาบไอ้เจ้าดาบนี้เซียนมากเท่าไหร่หรอกนะครับนะแต่ก็พอเล่นได้นะครับนะถ้าเกิดผมไม่ได้เล่นเก่งไงขออภัยนะครับนะเออไม่ได้พูดคำนี้นะเพราะปกตินะถ้าเกิดผมไม่ได้เล่นอะไรที่ถนัดผมก็จะเออขอพูดขอขออภัยไว้ก่อนนะครับนะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับผมเจ้าดาบยอดฮิตนะครับนั้นเอาไว้ทำไฮไลท์ในการยิงปิ้วนะครับนะเออไปจริงไอ้เจ้าดาบเนี่ยมันเล่นกับอ่าหมัดหมัดอย่างอื่นก็ได้นะหมัด Electric Cloud ก็ได้นะหมัดซุปก็ดีนะครับนะเออเพราะว่าส่วนใหญ่สายดาบเนี่ยมักจะ combo ดาบซุปดีอยู่แล้วเอ้ยหมัดซุปดีอยู่แล้วดาบซุปอะไรล่ะครับเดี๋ยวนี้จะมาเล่นกับหมัดซุปไปก่อนนะเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนเป็นหมัด Electric Cloud แล้วก็ค่อยว่ากันนะครับผมประมาณนี้นะ อุ้ย อุ้ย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 โอ้โหตายแน่เลยตายแน่เลยโอ้โหตายทุกคนชิบหายละโอ้โหตายโดนมังกรแล้วโดนใครอีกวะเนี่ยแม่งเงยมวยหมดแล้วโอ้โห เอ้ยเอามาดิมังกร นี่ไงยิงแม่นๆโอ้โหโดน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 ตายไหมตายไหมตายเหอะตายเหอะขอร้องตายเหอะอุ้ยไม่โดนอีก เฮ้ยโซยตัวเอาเหอะอ้าวเจอเรียบร้อยโอเค ถ้าผมมังกรสู้ก็มา อ้าวไม่ได้แดกไม่ได้แดกเล่นทีเผลอเหรอ เล่นทีเผลอเหรอเอ้ยเอ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วนัวนัวนัวก่อนครับดูครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับมากูเปิดก่อนเลยชิงจังหวะก่อนเลยเฮ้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 ยเอาเฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อไม่ได้เปิดฮาคีนี่หว่าไม่ได้เปิดฮาคีก่อนกูว่ามันตัวกูบางจังวะแล้วตีไม่โดนด้วยอะไรวะเนี่ย เอ้าโอเคมานี่ อ่าโอเค ขอแบบยิงแม่นๆโอ้โหไม่โดน <laughs> ไม่โดนทำอะไรกูเนี่ยอ้าวปาบอลขัดปาบอลขัดแล้วก็ปึ๊บเรียบร้อยโอเค มาโอเคเจ้าคนนี้จะสู้ต่อนะครับ ขอแบบยิงคมๆหน่อยเออยิงละยิงโชว์โอ้โหไม่โดนอีกก็วับหลบหน้า combo ไปเออ combo เงี้ยนะครับง่ายๆพื้นฐานเลยปึ๊บเรียบร้อยโอเค คือไอ้ดาบเนี่ย skill Z อะมันเปิดไปเคนหลบได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเปิดช้าไปนิดนึงนี่คือเรียบร้อยเลยนะแตกเลยนะนะครับยิงมันแม่นนะโอ้โหยิงไม่โดนอีกระยะนี้ยิงไม่โดนสายตาเป็นไรฮะชิโหล เกิดอะไรขึ้นกับชิโหลฮะเอ้า ฟิว เมื่อกี้เจอมังกรยิงแม่นๆอยู่เลยเกิดอะไรขึ้นกับชิโหลฮะเออเกิดอะไรขึ้นกับผม แล้วมาจากไหน cyborg โหตัดเคนกูด้วย <laughs> cyborg มาจากไหนเซิร์ฟนี้เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีมันมั่วหมดแล้ว <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยโอ้โห เอ้ยเอ้าโอ้โหโอเคนึกว่าจะไม่เข้าร่วมสงครามแล้วอยู่ดีมาเปิดอย่างนี้เราก็จัดให้แบบเล่นๆนะอ่าโอเค cyborg เหรอ cyborg เหรอเอ้า cyborg ก็ไม่กลัวมาดิ cyborg ก็ไม่กลัว cyborg ก็ตีเข้านะเว้ยมาดิแค่ต้าน damage สามสิบเปอร์เซ็นต์มันตีเข้านะเออมาดิ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมาลิน ยิงแม่นๆอืมโดนโดนเออโดนโดนเจ็บเจ็บตามเลยนะครับ เออตาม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 เว้ยตามเว้ย
Nope.
อ้าวเรียบร้อยครับเรียบร้อยโอเคตามไปยันบน อ่ะเอ้ยคนนี้สู้โอโอเคเล่นโอเปะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ให้เกียรติเขาในการเล่นใน room นะครับนะเออจะไม่หนีออกนอก room นะ เพราะเข้าใจเหมือนกัน เออมา เออโดนแล้วนะครับโดนแล้วทีหนึ่งแม่งกว่าจะโดนโอ้โห เอ้ยเอ้ย โอเคหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เออ แล้วก็ยิงปึ้งเอ้ยโดนว่ะเออนี่ไงนะครับโดนแล้วเอ้ย เดี๋ยว โอ้โหคาใจว่ะมีคนมาวิ่งในรูมอ่ะผมเสียวเขาจะหลอยมากเลย เอาเอาเฮ้ยเฮ้ยโซออกเลยเหรอเกินไปเปล่า เกินไปเปล่าหนุ่มโอเคเรียบร้อยโอเค จี จี ครับเขา จี จี แล้วก็ จี จี นะครับผมโอเคเพื่อเป็นการให้เกียรติเขานะครับนะซึ่งกันและกัน เอ้ยวิ่งมาวิ่งมาสู้ถึงที่เลยเหรอสิบสามล้านโอ้โหเมื่อกี้ผมเห็นเพิ่งเข้าเซิร์ฟมา เอาวิ่งมาสู้ถึงที่เลยเฮ้ยเขาเลยเล่นล่อล่อเชิงผมไม่ว่าโอเค เฮ้ยปาไอ้ปาไปเอ้ยโดนไหมเออโดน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 ไปไปไหนทำไมหนีเข้า safe อ่ะเฮ้ยเกินไปโอ้โห ยังไงอ๋อโอเคอันนี้เขาแซงว่าเขาสู้นะครับได้เลย ปึ๊บปึ๊บความโกงปึ้งเรียบร้อยโอ้โหทีเดียวตายครับ Electric Cloud นานทีเจอ เอฟ สี่ เนี่ยครับไปเล่นไป โอ้โหได้สู้ดีๆแม่งกินเวลาไปโอ้โหเยอะมากนะครับ วันนี้เปิดวันนี้เปิดปิดเคนไปหน่อยเอ้ยยิงไหมผมไม่โดน แต่เขาเปิดปิดเคนอะไรเป็นหมดเลย ปึ๊บเรียบร้อย ยิงได้ไหมผมไม่ได้ <laughs> นึกว่าตัวเองเล่นหมัดซุปอยู่ เอ้ยโอ้โหโดนอ่ะเมื่อกี้เสียดายไปยิงดัก ไม่ได้ ปึ๊บ ไม่โดน อึ้งโอเค ขอสองที่พอแล้วนะครับแล้วไม่ได้เอ่อจะเน้นแบบว่าสแปมอะไรมากมายนะครับ พอเขาเล่นเล่นกับหมัดซุปเนาะเออ ตอนแรกคือเปลี่ยนมาอยากอยากให้แบบคนดูไม่เบื่อนะครับนะเออเล่นแบบหมัดอื่นบ้างเนาะให้มันแบบหลายๆหมัดหน่อย อะไรอย่างนี้นะครับเออแค่นี้พอ เอามาอีกแล้ว <laughs> มาอีกแล้ว มาอีกแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวสู้บนฟ้าไปเลยนะครับ โอเคปึ๊บ อุ้ยโอ้โหเปิดปิดเคนอ่ะ เอ้ยอุ้ยเกือบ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 โดนดูดนี่คือแบบหวาดเสียวเลยนะผมบอกเลย ปึ๊บหลบโอ้ยหลบไปก่อนเว้ย เสียวเขาจะลัดอะไม่ใช่อะไร อุ้ยโดนขัด ปึ้งโอเคโดนนะครับไฮไลท์คมๆไปแล้วทีนึง ปึ้งโอเค โอ้เมื่อกี้ ล็อกเข้าหัวเลย อุ้ยหูหลบ หลบได้เว้ยเอ้ยโดนยิงว่ะเป็นเป้านิ่งให้เขายิงเมื่อกี้ จบเลย ปึ้งคาบูชาโดนละวะไปนี่เลย ปาดไปไม่โดนเขาไม่วิ่งมา เล่นนานไม่ได้นะครับเจอสายปืนไม่งั้นนี่พลาดเองนี่เรียบร้อยเลย เอ้าเอ้า บอลเล็ก เขาไม่ได้อีโวแน่เลยผมว่า ปึ้งโหไม่ได้เว้ย เฮ้ยโอเคไอ้จังหวะยังเร็วอยู่เว้ย มันแม่นเอ้ยโดนว่ะเอ้ยเรียบร้อยโอเคจังหวะแม่นแม่น โอเค มา โอ้ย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 โอ้โหเกือบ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  ไปโดนโซเคนสดเขาเออหลบไปก่อน จังหวะนี้ บัดดี้ซอสเป็นหนึ่งดาบที่ skill สดดีมากๆนะครับเพราะว่า skill สดโดนอ่ะเคนแตกนะครับผมเปิดเคนค้างคือเคนมันแตกเลย skill สดอ่ะนะ ปึ๊บโอเค จะพยายามไม่ใช้ skill C แล้วกันนะครับเพราะว่ามันเออใช้ใช้นิดนึงนะครับไม่ต้องใช้เยอะมากเพราะว่าหมัดหมัดเราโกงกับเขานะครับ เราให้เกียรติเขานิดนึง หลบมาก่อนโอเค เฮ้ยปลาโดนนี่ครับทุกคนเห็นไหมปลาโดน เออ ถือว่าแรงนะทำไปเล่นไปนะครับผม เฮ้ยโดนว่ะโอ้โหตอนแรกคิดไม่ถึงว่าจะโดนนั่นน่ะ โอเคเรียบร้อยอย่างนี้เอาไม่โดนว่ะ ปึ๊บโอเคปิดเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ปึ๊บหลบ ปั๊บวิ่งมายิงดัก ไม่ได้ โอเค เออ รู้สึกว่าเล่นแบบ <laughs> ทนุถนอมเกินไปแล้วเรา อุ้ยเอ้ยเคนแตกด้วยโอ้โห โอเคโอเค อ่ะ โอเค โอ้ยดีนะหลบทัน หวาดเสียวเลย ขอแบบแม่นๆทีนึงหูไม่โดน เฮ้ยโดนยิงเหรอโอ้ยเขายิงแม่นอยู่นะเนี่ย อุ้ยโอ้โหไฟคาบูชะช่วยไฟคาบูชะช่วยชีวิตขอบคุณมากลูก โอ้โห โคตรแรงเออโดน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  เฮ้ยโดนแล้วโดนแล้วทีเดียวทีเดียวทีเดียวขอทีเดียวเออโอเค เสียวผลประตูจะเหลี่ยมนะเนี่ยทำมันเล่นไป โอเค จะพยายามไม่ไม่กด skill C มากบ่อยนะครับ เพราะรู้นะว่าหมัดมันโกงนะครับเออ อยากจะพยายามไม่ค่อยเล่นอย่างนี้แหละผมว่าดีละ เออแค่นี้พอ โอเค อืมโอเคแล้วก็ยิงมันแม่น เฮ้ยไม่โดนว่ะ แต่เขาติดติดไฟครับเขาติดไฟแล้วก็เอาวาร์ปหนีโอเค อุ้ยสกยิงไม่ได้ เออโอเคอย่างนี้ skill C ไปเลยนะครับ มีแค่ skill เดียวต้องใช้แล้วล่ะจริงๆ โอเคนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงประมาณนี้ครับชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับชอบไงฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะนะครับวันนี้ Shiro Kung ขอตัวลาไปก่อนนะครับนะ combo ไม่ใช่ combo นะครับระดับยอดฮิตของ TikTok Highlight นะครับก็มีประมาณนี้นะครับเออเล่นสนุกอยู่คือเคนเคนมันแตกเลยถ้าเกิดแบบเปิดค้างนะครับแต่มันจะมี คือมันจะมีจังหวะเดียวที่เปิดปิดเคนได้คือโดนแบบโดน skill Z แล้วก็ต้องรีบเปิดแค่นั้นเองนะครับนะปิดเคนไว้เออประมาณนี้นะครับมันหลบได้นะแต่ว่าถ้าเกิดแบบเราเหม่อหรือเผลอแป๊บเดียวอ่ะเรียบร้อยนะครับเคนแตกนะครับนะอย่างที่เห็นเลยอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับผม